สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้โอ้โห ช่วงนี้รู้สึกว่าวันเวลาเนี่ยไปเร็วมาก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 เพราะครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดดวงเดือนมีนากันแล้วนะจ๊ะ มีนามีใจกันหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่นะคะก็ดูดวงแบบมีสติ แล้วก็มีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง รวมถึงเป็นการดูดวงในองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เก็บมาเป็นแนวทางการใช้ชีวิต เก็บมาเขาเรียกว่าเป็นคติสอนใจหรือว่าให้ตัวเองเดินทางที่ไม่ประมาทและมีสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้ค่ะ แวบๆเอาให้หมด หัวใจ เม้น บันทึกคลิป กดแชร์นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่หมอซันกันด้วยเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็น จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเดือนมีนามีใจของคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ มากันเลยดีกว่าจ้า วาบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงเดือนมีนาได้แก่ปุ๊บ ว้าว เด็กหนุ่มถือดาบ เทวดาเป่าปี โอ้สองดาบ เก้าเหรียญสุดท้ายโป๊ะโอ้ เจ็ดไม้เท้า จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บสี่คะแนนจ้า ขออนุญาตต้องพูดประโยคนี้นะคะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้ดวงดาวจักรวาลส่งมาให้คุณเลยนะคะว่า ฉันจะสวยไม่แคร์ใคร หรือฉันจะหล่อไม่แคร์ใคร เพราะตอนนี้คุณได้ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญคือไพ่ภาพลักษณ์ดี ไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใคร เชิดเชิดเลิศเลิศติดแกมดีที่สุด เพราะว่าทำไมไหม เพราะว่าถ้าคุณไม่ติดแกมและคุณใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไป มันจะกลายเป็นผลที่คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าคือดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวของตัวเอง ใครพูดอะไรไม่พอใจนะ แต่เสียไม่ได้ ยกตัวอย่าง คุณพ่อให้มาช่วย ปฏิเสธได้ไหม คุณแม่ให้มาช่วยอ้าปฏิเสธได้ไหม คุณลูกให้มาช่วย และเราปฏิเสธได้ไหม อันนี้ค่ะ เป็นเหตุและเป็นผล รวมถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ อ่าลืมบอก การดูดวงทุกครั้งเป็นการดูดวงองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะ แต่วันนี้อาจารย์หรือพี่หมอซันจะเตือนคนเกิดวันอาทิตย์คือ ใครจะอะไรก็ตามคุณจะต้องระวัง energy และคำพูดคำจา ขอร้องคือห้ามแช่ง เพราะคนเกิดวันอาทิตย์มันจะเจอในรูปแบบหนึ่งคือไม่พอใจปุ๊บ พูดออกมาพร่ำออกมาด่าออกมาโอ้โหสุดท้าย คำพูดมันกลืนไปแล้วมันพูดไปแล้วมันกลืนกลับมาไม่ได้นี่แหละสิทำให้คุณเกิดวันอาทิตย์เสียความรู้สึกและเสียใจมากมายก่ายกอง Signature ในการทำบุญสำหรับสาวกที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ไปทำบุญกับพวกมูลนิธิปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าผู้พิการทางสายตา ผู้พิการเรื่องคำพูด หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือผู้ที่ไม่สมประกอบหรือเขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ยังไงให้ทำบุญแนวๆนั้นถึงจะดีนะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และถ้าพูดอะไรไม่น่ารักก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอาอาจจะไปพูดเขาเรียกว่าแตกกลุ่มเบาบางนิดนึง ไม่รู้จะพูดยังไง ขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ